สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วสบายดีลุงน้อย
เออสบายดีลุงน้อยกา
หมู่ โดย
อาจสิมาเฮ็ดตูบซอยนี่แหละน้องน้อยแหละน้องน้อย
น้อง น้องน้องน้องน้อยบ่
น้องน้อยเออ
โดยบ่าวจ้ำม้ำก็มาครั้งแรกเนาะ
อ่าอันบ่าวอะไรสาวหลาหาว่ามาซอยแหน่ลุงน้อย
โดย โดยบ่เป็นหยัง
น้อยลุงน้อยก็เลยมา
โดยก็หาบ่าวจ้ำม้ำและน้องพงและก็ทีมงานบ่าวจ้ำม้ำเนาะสาวดวงและก็เอื้อยแสงเนาะโดยเฮ็ดอยู่ในไสอั่นลุงน้อย
เออ อ่า ยังบ่ฮู้เพิ่นผู้ใดเพิ่นผู้อ้วน้ผู้แนะนำ
โอ เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ฮะเอามือลงก็ได้
อ่าอันอันผู้เดียวเด้
บัดพ่อเด้ซั้น
พ่อน่ะเป็นรปภ
รปภคือบ่หาเฮ็ดเวียกกลางเว็นเอา
โดย จักรปภ
จึงได้อยู่กับลูก
ยามทั้งเว้นทั้งคืนนะพ่อน่ะก็
โอ้
ปะกันกับเมียหลายปีแล้ว
โอ้โดยโดย
เออลูกสองคนอยู่นำเพิ่น
โอ้ก็
นั่นจักไปทางใดไปทางใด
ซอยเหือซอยแรงเนาะอีโตนน้องน้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่กลางคืนก็
โดยโดยโดยเออ นอนนำกับเจ้านำเลยเลย้นี่นอน
โอ ก็อาศัยไผเพิ่งกันเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
โดยหั้นได้บ้านลุงน้อย
อันนี้ซื้อเอาแล้วบ่ดื้อดินน่ะหรือปลุกโอ้เพิ่นให้อยู่เนาะ
<coughs> บ่แล้วอยู่ดินเพิ่น โดย
อืม
ลุงน้อยก็อยู่ดินเพิ่น
อาโธ่ โดยโดย
ขออยู่นำเพิ่นนี่แหละอันได้บ้านลุงน้อยจะเห็นแล้ว
อืม โอ้แม่นบ่อันนี้บ่
นั่นแหละก็เพิ่นช่วยแล้วอันนั้นก็ <laughs> เออแม่ผู้ใหญ่ใจดีทางฮ่องกงแล้วก็
โอ้โดยโดยเห็นนั่น โอ้โดย
ฝรั่งเศสแหน่ช่วยลุงน้อย
โอ้ดีใจแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่กี้ก็
อันกินอันจากกับทีมงานบ่าว เอฟ ซี นั่นแหละ
โอ
บ่าว้กิมทองบ่าวจันทร์บ่าวเทพ
ก็ หลายๆคนเนาะยูทูบเบอร์หลายคนเนาะเพิ่นก็มาช่วย
บ่าวบุญบ่าวลีอืม โดย
มื้อนี้ก็สิได้อ่าเฮ็ดกระท่อมเนาะหรือว่าเฮ็ดกระต๊อบ
อืม
ให้น้องนางน้อยเนาะให้น้อย
น้องน้องน้อยอืมแม่ก็บ่มีมีแต่พ่อ
น้องนางน้อยโดยโอ้ พ่อนี่บ่หาเฮ็ดยามกลางเว็นเนาะห้าโมงแล้วเลิกเนาะ
จักจังว่าบ่ฮู้เพิ่น
หรือว่าแนวใดแต่ว่างานนี่บริษัทเขาเปิดใหม่นี่ต้องการคนหลายเดะ
แม่นล่ะ
บริษัทหมู่เราเฮ็ดนี่
เดือนเท่าไหร่ล่ะ
บริษัทไฮเทคเงินเดือนล้านแปดค่านั่นค่านี้ค่าขยันค่าน้ำมันค่ากับข้าวก็อยู่สองล้านหกแสนแปดสิบสี่พัน
น้องน้อยก็จะไปเฮ็ดอยู่บ่มีรถไปไปเฮ็ด้
โอ เจ้าฮอดแล้วบ่สี่สิบห้า
รถบ่มี โอ้ยห้าสิบสี่แล้วลุงน้อยได้เกิดเจ็ดสิบ
โอ้บ่บ่บ่ได้แล้วซั้น
เขาบ่เอาเนาะ
เขาอืมเขาเอาแต่สิบแปดหาสี่สิบห้า
เออไปสมัครแล้วเขาบ่เอาแก่แล้ว
อืม คันเด็กน้อยแถวนี้เราไปฝากได้
เออ
บ่บ่จำกัดวุฒิการศึกษาเดะคันสิบแปดปีนี่เราไปฝากฝังนำหมู่เราให้
เออ โดเฒ่าแล้วลุงน้อยก็ได้ไผได้เคยแล้วลุงน้อย้โอ้ธรรมดาน้อยซื่อๆเด้
แม่น โอ โดยโดย เออ <laughs> หล้าใหญ่ก็อยู่เรือนเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวให้ตากินเด้
เฒ่าแล้วห้าสิบสี่ อืม
พ่อเฒ่าคิดก็ไปตรวจมื้อวานนี้เนาะหลายมื้อแล้วบ่าวจ้ำม้ำก็บ่ได้ลงคลิปพาพ่อพ่อของแม่หรือว่าตาไปตรวจ
โอ้ เจ้าลูกทุกคน
เฮาลูกฮะ ลูกก็สี่คนอยู่ไทยก็สอง
โอ้
อยู่ลาวก็สอง
ชี้เนาะเจ้าเนาะใหญ่หมดแล้วเนาะได้กินแห้งหมดแล้วเนาะ
สี่ ใหญ่แล้วได้แม่นใหญ่หมดแล้ว
เออผัวเมียน่ะเอาก็แต่งกันข้างในเนาะ
อืมแต่ง
เออ
ขอกันก็บ่ได้มามีเงินแต่งมีหยังมีแต่เฮาก็เฮ็ดฮี่เฮ็ดคองแล้วก็แล้วนะ
เออ เมียเจ้าก็ฮู้แต่ยังน้อยพอ้
โอ
ซำนี้
โดย
เมียเจ้าน่ะ
อันนี้เฮือนผู้ใดซั่นนี่
เขายังจื้อเพิ่น เฮือนนางชนอันนี้เห็นเด้เจ้าของเฮือนน่ะ
ลุง โอ้ โดยโดย
อันนั้นเฮือนนางโมน่ะ
โอ้
อันนั้นเฮือนไปเท่ากำ
โอ้อยู่กันเป็นแบบนี้อาชีพก็เผาถ่านเนาะลุงน้อยเนาะ
โดยเออลุงน้อยก็ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงไก่เป็ดขาย
อ๋อ อืม อืมบัดน้องสระนี่คือบ่ได้ปล่อยปลา
เออมันออกลูก ลงสระเขาเด้ของเขาเด้อันนั้นนะ
โอ้บ่ได้เด้อเนาะ
เออดินดินเขาหมดนี่นะ
โดยโดย อืมอันนี้
ลงสระเขาหมดนี่
เพิ่นให้อยู่ซื่อเนาะ
จักจะเห็นหมู่อยู่อยู่นำเพิ่น
จัก โอ้เห็นหมู่อยู่ก็มาอยู่นำเพิ่นโอ้
น้อยน้อยก็บ่ฮู้ได้ เนาะเออ
โดยโดยเจ้าของดินเพิ่นก็บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
บ่บ่เห็นน่ะมาอยู่บ่ซน
โอ้
น่ะ
โดยโดย
น้อยก็บ่ฮู้เนาะ
แต่กี้เนี่ยมันสิมีหนองสระอยู่อยู่ลุ่มบ่นำเนาะหนองสระใหญ่ๆโดยโดยโอเคเนาะตอนนี้ก็อ่าลุงน้อยแล้วก็แล้วก็บ่าวจ้ำม้ำแล้วก็ทีมงานของบ่าวจ้ำม้ำเนาะสาวดวงน้องธงและเอื้อยแสงเอื้อยหล้าก็สิได้ตั้งเสาแล้วเนาะโดยไป
ตูบอืม
โดยไปหาไปชมนำกันเลยเด้อ
โดยเอาไป
โอเคเนาะตอนนี้
เอาเพิ่นซอยคือกัน
กำลัง อ่า
โดย
แบกเสาเนาะ
แบกเสา
สิเฮ็ดเฮือนให้น้องนางน้อยเพิ่นเนาะ
น้องนางน้อยเนาะชื่อเรา
โดย
โดยก็สิมาปลูกทางนี้เนาะ
อ่านี่อันนี้ไทยไม่หมดเด็กเขาเห็นแล้วหมดเลยนางคนงามคือช่องไอ้น้องนั่นน่ะเนาะบ่
ฮะ
เจ้าเอ้ยกับน้องบ่
บ่
เออสบายดีลุงน้อย
โดยสบายดี
เออเออยาเลยเนาะเผาถ่านน่ะยังเผาอยู่บ่
เผาคือเก่า
แจ้งอยู่บ่
ก็มันก็คือกันกับของเฮาหั้นแหละ
เปิดเปิดเปิดไฟมันขึ้นเลยเวลา
เปิดไฟนี่เลยสละเห็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง
เออแป๊บนึงจะจะใส่ฟัง
โอ้ไง
คือของเจ้าหั้นแหล้วรุ่นเดียวกัน
ฮักกันครั้งแรก
เลื่อนลง
โดยเนาะพี่น้อง
เลื่อนลงอยู่เทิงหัวมัน
เออประคองไว้ไปไป
บ่ได้อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวจะมามาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องโดยโอ้ไปพี่น้องเดี๋ยวสลัดก็สิไปซอยมันจะเล็กจังหน่อย
อ่ะต่อกันต่อช็อตก่อน
เปิดไปเลยได้บ่จะมาไหม
โดย
สบายดีเด้อส่งมาจะมาอยากได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะเอาคนตีจะบ่ได้มาบ่
สบายดีเด้ อทางนั้นเด้อ
โน่มันบ่มีอันนี้ลุงน้อยนี่พับก่อนไม่เห็นจังได๋หักออกพับไปพับมา
มุกแล้วก็ได้
อ่ะ
บ่
เอาโลด
ยังคือเขาฮุบเขาไป บ่ อันนี้มันฮุบเขาเลย
บ่เออบ่แล้วมันมันมีไม้มันมีไม้เ
เดี๋ยวไปนอนเนาะ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่ยงบ่ไม้ เที่ยงดูไม้น่ะเสมอกันบ่
เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำก่อนยันลุงน้อยเอาบอลหน่อย
กินแล้วเลยกินแล้วเลยกินแล้ว
กินเลยบ่ เอาบ่จะมา
โดยโดย
เออปลาแล้ว
วะ ใจ มาต่อเลย
กินแล้ว
เด้อน้ำนี่เป๊ปซี่น้ำ ส้ม
เอาเด้อ
โอ้โห อ่ะย้ำเลย
ใช่มันเป็นบาทบ่หรือว่าอะไร มันสูงกว่าบ่ เอออยากให้มันมันต่ำกว่าให้มันบอกให้มันสูงบ่
แม่ มาหอน
อันน้อยๆมาอีกอันทำมา
บ่เออ
เออ
อ่าเออล่ะมาสี่แบบ ไม่มาไก่เต่าเลย
ชื่อได้
หนึ่งละ
ชื่อได้ ชื่ออย่าง
เอาตะปูผักตะปูก่อน
จิมมี่ได้สัก
บ่ทับเลยนะ
ทำเลยบอก
โอ้
เออ
มันบ่ออกจะว่าเขาจะออกอะไรเก่ง
บ่ได้บ่ได้พับแล้ว
บ่ได้
มันแน่น
เล็กเล่นก็มีได้
บ่ได้ละพับเลยมันบ่ได้มีนะ
ทับ
เพราะว่ามันมันสื่อเพียงกันตัวนี้ อ่ะตอกตะปูใส่ก่อน มา
ใช้ตะปูเดียวนะ
อ่ะนี่
ตอกตอกสอดประมาณ ตอกสอด ประมาณ จับจับเงี้ยวๆเวลาก่อน เออจับเงี้ยวๆเออ นั่นแหละ
ตอกซ่อนเลยบ่
อืม
ไม่มือนี้สละเทพบ่เป็นแต่ว่ามือนี้
จักเมื่อแล้วลายลบเลย
บ้านลุงไปทางนั้นเลยลุง
มาลงเลยมาตอกข้างนี้ก่อน
เจ้าลายลบอยู่ผู้เดียวลบไปลบมาสิกินนู่นนี่เออ
เดี๋ยวมาเด้อ
จับเงี้ยวๆก่อนเลย
บ่ห้องธนาคารกัน
เนอะ
พัฒนากันได้
ที่จริงข้อเท่าละครสัตว์นะ
อืม แบบนึงแต่มันเสมอครับไม่ตัวเก่าบ่บ่
นี่
เออมันเสมอถ้าให้ลูกน้อยต่อก่อนเออ
แล้ว
ย้ำอีกย้ำอีกดอกนึง เอาหนึ่งย้ำ ภาพภาพนี่แหละ
นี่เนาะ
เออ ย้ำย้ำทางหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันไม่เสมอ เอ้ยย้ำอีกดอกนึง พอดอกนี้มันถึงเออย้ำกัน
เดี๋ยวบ่
เออเราเอาเหนียวก่อน
ไม่ยังบอก
ตอกตอกที่ลงเลย
เดี๋ยวบ่
เออนั่นแหละโอเคตอกเลย
ตะปูน้อยผมบอกจะมา
ระวังเด้อนี่
อืมเอาเอารถ อ่า ไม่ยาวกายแล้วบัดนี้ กายพอเลย
แม่นใจมัน
แล้วก็สิกายมาเลยมันจึงประหยัดไหมมันสิพอดีเลย
โดย
ไปจะมาขอบเลยนี่ดีเนาะ
ฮะ ท่านบุคคลไปจังหวัดกัน
แป๊บนึงบอกพอดีพอ
พอดีแต่ว่าอันนี้ก็ซองแล้วก็ซองก็
พอพอ เนาะ
ซับในละก็ได้นะ ไรอยู่
อ่า เดี๋ยวเขาเลื่อยออกน้ำลังนะลุงหน่อยเนาะตอกให้ยึดให้มันแน่นก่อน
อืม อืม
โอเคเนาะ
โอเคเนาะพ่อพี่น้อง มาเปิดกล้องแทนบ่จะมั่มพ่อพี่น้อง
โอ้ย บ่ถูกดอกเลย
ใช่
บ่มีตังค์แล้วบ่จะ
มิกฮะนี่มิกทำไม
อ่ะมาทางนี้
เอาสองดอกบ่
ไม่เออไม่กระตุ้นแหละ มาเจ้าให้ค่ะแท้ ดึงน้องหายไปเลย
อันอันนั้นหวดไผนี่เก็บ
อยากให้ผู้นั้นนะ
อย่าดมไผนี่
โอ้ย
ยันลมเขาแล้ว
อ่า
น้อยกำลังสตอกเนาะ
จับมันให้มั่ม
มื่อนี้เป็นผู้ภาคแทนบ่จะมั่ม
จับให้ผู้แบกเจ้าคนนั้นไล่ไปสุดคนนั้น
ต้องพายหัวก่อน มันจะอยู่ได้แล้ว นี่บอลองเลย
บ่มาพี่พูด
กินข้าวเด้อ
ลงมา
เอาลงเลยค่อยๆเด้อ ได้แล้ว
โอ้งามนะงามนะ มือนะ โอเคโอเค
อ้าวเฮ็ดเรือนกับผัว
เออแม่เลยเนาะเจ้าจบ
ไปจังได๋ก็นำกัน
เออ เพื่อโชคเขาอยู่ในนี่
อยู่ในนี่ก็ไผเฮ็ดตัน
ไม่ได้ไปสวยเนาะ
ต้องเฒ่า
โอ้งามแล้วงามแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไหนเดี๋ยว
ใครแน่มันมีตอกอะไรข้างในหันต้องครึ่งได้บ่ตะมัมเอ้ย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่า เบิ่งเบิ่งได้แล้วบ่เรื่องตอกเลยได้นี่กันได้
โดยพ่อพ่อกับช่องสลัดแล้วพี่น้อง
เออยับยับขึ้นเนี่ยมันเสมอกันเพื่อปลายมัน
พ่อพ่อกันมื้อนี้กา
เออ
บังกันเด้อบาทหนึง
แต่ว่าเบิ่งนี่ได้มันฮุบกันนะนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพื่อความมั่นใจบาทหนึง
มัน
ลุงน้อยเป็นเนาะพ่อพี่น้องโดย
จังหวะมันมันฮุบเขานี่ เออที่นี่เขาออกไปเลยได้
ทางลุงน้อยจ้ะ
เป็น
เอา
ตีนตีน
เออเบิ่งก่อน
แต่บอกสบายดีเด้อลุงน้อยบ่าวจะมั่ม
โดย สบายดี
เออสบายดี
โดยเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้กะบ่าวจะมั่มเพิ่นกะ
แป๊บหนึ่งเด้อ
สละหายเพิ่นมาซอยเนาะพ่อพี่น้อง กะฝากช่องเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง
ไม่ไม่มันมันอยู่ข้างนี้ มันอยู่ข้างทีก่อนก็ได้เออนี่จะดันนั่นนี่เด้อ
เพิ่นก็สู้ชีวิตเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดทาน
ครึ่งไว้ก่อนบัดหนึ่ง
เออแม่เบิ่
ชื่อช่องกะบ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล พ่อแม่พี่น้อง
โอ้กินไงนี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่แม่
มื้อนี้ก็เพิ่นก็มาซอยสลาเนาะ
ตอกเลยปะเนี่ย เออ
ไม่ตกใจ
เออเออตอกเลย
บอกแล้วเออ
ก็สิไปซอยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออเร็ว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 จับก็ได้ให้เจ้าน่ะ
เออจับกันได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ก็จับ ได้ได้อยู่นี่
ได้ลูก
ได้นี่ได้อยู่นี่
เอา
เดี๋ยวเทตีนมาก่อนเลย
เออ ตอกได้
เออเออ
ตอกรถ
มันไปยากนะมันเคยกระชู
เคยเคยกินแต่กกไม้บ่
เม็ดสองเด้อ
บอกไม่ก็ขึ้นขึ้นซ้ำ
สองเลย
ตอกสองบอกเลยเนาะ
แม่
ดอกแล้วเลยเลยตัวนี้ค่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวปะอีกประเดี๋ยวป้าตกใจเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
มันไปผู้เด้ ของอันเขาตำ
ป้าก็ไม่บอก ยังไม่ได้
บ่ถ้าเอาตอกทั้งสองข้างก็บ่เป็นหยังเลยบัดนี้
เออ เดี๋ยว สามสี่ห้าเนาะ
แล้ว
เออเอาระวังเม็ดหนึ่ง
เกือบเหยียบมือฮะ
บ่ต้องลงบ่ต้องลง
เออเบิ่งดูเกิด
บ่ต้องลง
ข้างหน้าตอกแล้ว
บอกว่าอะไร
เม็ดหนึ่ง เอาสัว ไม่ใช่ ไม่ใช่เบิ่งไปหันใส่ก่อนเด้อเออจะจับเลยเด้อ ไปอย่างไป ไปที่หันใส่พอดีนะให้มันงาม
ขี้เล็กมาแกงกินแต่แรง
เม็ดแปดสิบสี่ สี่เมตร สองเมตร สามเมตร สามเมตรแปดสิบสี่ อันสามไปตรงนี้แค่นึง
มีดว่ะ
กินข้าวสามัคคีเนาะพักเที่ยงตอนนี้ก็
บ่เรากินซื้อไข่มดแดงเราไข่กระยา
บ้าน
อันนั้นเฮ็ดตู้ให้น้องนางเนาะนางน้อย มีลุงน้อยน้องทงและแสงเวลา
รถเจ้านี่จะซื้อนี่มื้อหนึ่งบ่
โทรศัพท์ตกลงมาจากท้องฟ้า
<laughs>
สงสัยแม่น
บ่ภาษาเจ้านี่ได้บ่สองหมื่น
แซ่บคักเนาะหลายคนเนาะ
กว่า
เอามามา
มากินข้าวเด้อพ่อพี่น้อง
มารักนะ ไอ้มา